สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกสปชทุกท่าน ผมกิจจากาญจนวีระเบอร์ 2 ผู้สมัครประธานกรรมการสปช ผมเป็นสมาชิกสปชที่ไม่เก่าเกินไป ไม่ใหม่เกินไป วัยกำลังดี มีความรู้คู่ประสบการณ์ ผมสามารถทำงานได้เต็มที่ และทำได้ทันทีครับ ผมเรียนมาทางด้านบริหารธุรกิจ จบปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีธรรมศาสตร์ และปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ประสบการณ์จริงที่พิสูจน์แล้ว ผมเคยเป็นทั้งกรรมการสปช เหรัญญิกสปช ผู้ตรวจสอบกิจการสปช หัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายใน ผู้อำนวยการกองคลังถึง 5 ปี พัฒนาการจังหวัดหลายจังหวัด และผู้ตรวจราชการกรมหลายเขต การสมัครตำแหน่งประธานครั้งนี้ ผมตั้งใจจะสร้างความเชื่อมั่น ปกป้องและดูแลรักษาเงินออม และผลประโยชน์ของมวลสมาชิก พร้อมสนับสนุนการยกระดับสวัสดิการ และนำระบบไอทีสร้างความทันสมัยให้สปช สปชต้องทำงานด้วยความโปร่งใส สมาชิกตรวจสอบได้ตลอด เพื่อสปชต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างทันสมัยและทันใจสมาชิก อย่าลืมนะครับโปรดเลือกกิจจากาญจนวีระเบอร์ 2 ประธานกรรมการสปช.